สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมจะพาทุกคนไปท่องอวกาศด้วยเครื่องบินกันครับ ผมนายจิรัฐนันท์ ลีอุดมวงษ์
นางสาวธนพรศรีธนาประเสริฐค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าของ KSP หรือว่า Kerbal Space Program นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย การที่เราจะเล่นเนี่ย เราก็จะกดเข้าไปที่ Start Game ค่ะ มี2ทางให้เลือกก็คือ Resume Game Resume Save กับ Start New นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะขอเลือกเป็น Resume เพราะว่าเราเคยสร้างเอาไว้แล้ว แต่สำหรับใครที่ต้องการจะ Create New One เนี่ย ก็กดเข้ามาแล้วก็เลือกได้ค่ะว่าอยากได้โหมดไหน Sandbox Science Career แล้วก็สามารถใส่ชื่อตรงนี้ได้เลย งั้นเราเข้าไปดูใน ที่เราเคยสร้างไว้เลยค่ะ ไปกันค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้นะครับ เราจะสร้างเครื่องบินที่พาคุณไปทัวร์โคจรรอบโลก แบบไปกลับครบลำจบที่ flight หนึ่งแล้วก็กลับมาเติมเชื้อเพลิงครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นอู่เครื่องบิน นะครับ เป็นแบบโดยรวมแล้วก็มีอู่เครื่องบิน เนาะเราไปดูอู่เครื่องบินกันเลยดีกว่าครับ โอเค ทีนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูเครื่องบินที่เราจะส่งทุกคนไปอวกาศกันครับ
เราตั้งชื่อว่าเป็นรุ่น Finish เนาะ
เนาะก็ดูรอบๆเครื่องบินเนี่ยก็จะดูเหมือนเครื่องบินเจ็ตธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องบินที่เราเนี่ยได้นำ จรวดเนี่ยเอาไอพ่นของจรวดเนี่ยกับ fuel ของจรวดเนี่ยมาผสมด้วยทำให้สามารถบินได้ไกล มี heat shield นะครับด้านหน้าซึ่งสามารถทนความร้อนได้ แล้วก็ติดแผงโซลาร์เซลล์เต็มเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้มีไฟฟ้าใช้ภายในนั่นเอง งั้นถ้าทุกคนพร้อมสำหรับการปล่อยแล้ว เราไปดูการปล่อยกันดีกว่าครับ ไปเลย เอาแล้วนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูวิดีโอในการบินกันเลยครับ ในการบินเนี่ยก็ต้องมีการทิ้งชิ้นส่วนของวัตถุจรวดมากมายเลยนะครับ ในสมัยก่อน แล้วก็ทำให้เห็นเนี่ยว่าเรามีขยะอวกาศเยอะแยะมากมายเลย การมีขยะอวกาศเนี่ยมากกว่า ครึ่งล้านชิ้นเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ คอนเซปต์ของทีมผมก็เลยคือเป็นการประหยัดให้มากที่สุดนะครับ ไม่มีการทิ้งอะไรออกนอกอวกาศ แล้วก็สามารถนำจรวดกลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นคลิปที่เราอัดเอาไว้แล้วเนาะ เพราะว่ามันมีการที่จะต้องกรอให้เร็วขึ้นก็เลยอัดไว้แล้วก็มาตัดต่อแล้วก็ค่อยลงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันเลย ตรงนี้เราก็จะพยายามทำให้อยู่ในตรงกลางของเลนเนาะ แล้วก็งัดขึ้น ตอนนี้จะเลยแล้วก็เลยต้องงัดขึ้นค่ะ แล้วก็เราก็จะเก็บล้อนะคะ อันนี้เผลอกดคำสั่งซ้อนกัน โอเค แล้วเราก็จะพยายามงัดขึ้นเนาะ เพื่อให้มันพุ่งขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ก็จะมีการเปิด RCS นะคะ เพื่อช่วยในการควบคุมเครื่องบินได้ง่ายขึ้นตอนที่อยู่นอกเหนือ นอกชั้นบรรยากาศแล้ว แล้วก็จะมีการ activate ตัว cooler เมื่อกี้นี้เนาะ เพราะว่ามันมีการเสียดสีระหว่างชั้นบรรยากาศก็จะทำให้เกิดความร้อน เราก็เลยต้องเปิดเพื่อป้องกันตัวเครื่อง โอเค ต่อไปก็จะเป็นการเซต maneuver นะคะ ก็คือเป็นการเซตการเบี่ยงวิถีโคจรของตัวจรวดตรงนี้ พอขั้นตอนนี้เสร็จนะคะ ก็จะทำให้เครื่องบินของเราเนี่ยสามารถโคจรรอบโลกได้นั่นเองค่ะ ตอนนี้คนก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ตัววงโคจรเนี่ยเป็นวงค่อนข้างที่จะครอบคลุมในส่วนของโลกแล้ว เราก็จะมีการปรับอีกเล็กๆน้อยๆค่ะ เพื่อให้มัน สมบูรณ์ที่สุดเนาะ
อันนี้ก็คือยานอวกาศของเราเนี่ยสามารถโคจรครบรอบโลกแล้วครับ งั้นเรามาสรุปกันเลยดีกว่า
เอาละค่ะ เมื่อกี้ก็จะเป็นการดูการขึ้นไปสู่วงโคจรอย่างคร่าวๆนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วในบางครั้งเนี่ยเครื่องบินของเราสามารถลงมาได้ค่ะ แต่ว่าที่เราไม่ได้เอามาโชว์เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้การันตีว่าจะลงได้อย่างปลอดภัย 100% นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีความล้มเหลวและ prototype ก่อนหน้าที่ไม่สำเร็จอยู่มากมายค่ะ เช่น ร้อนไปจนเครื่องระเบิดไม่มีเบรกหรือว่าอะไรต่างๆอย่างนี้ค่ะ ซึ่งตัวเครื่องที่เราพัฒนาแล้วโชว์ให้ทุกคนเนี่ยคือมันขึ้นข้างบนได้แล้ว แต่ว่าอาจจะยังลงมาไม่ได้ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานต่อไปของพวกเรานะคะ พวกเราสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ เจอกันครับ
ค่ะ